คุณเคยเห็นความเร็วที่แท้จริงไหม ความเร็วที่เหมือนสายฟ้าฟาด ความเร็วที่ทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง วันนี้ครับ Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์กีฬา เปิดตำนานบทใหม่ที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ ของนักกีฬาผู้สร้างปรากฏการณ์ระดับโลก และวันนี้เราจะมาไขปริศนาความเร็วเหนือมนุษย์ของเธอคนนี้ เอเลน ทอมป์สัน-เฮราห์ ราชินีแห่งลู่วิ่ง เธอคือใคร เธอมาจากไหน และอะไรคือรหัสลับที่ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในนักวิ่งที่เร็วที่สุดตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟัง จะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อคำว่าความเร็วไปตลอดกาล เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น ค้นหาเบื้องลึกเบื้องหลังความสำเร็จที่หลายคนไม่เคยรู้ เพื่อไขปมปริศนาว่าอะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้เธอวิ่งได้เร็วขนาดนี้ ย้อนกลับไปในดินแดนแห่งความเร็ว จาเมกา ดินแดนที่ให้กำเนิดนักวิ่งระดับตำนานมากมาย เอเลน ทอมป์สัน-เฮราห์ หรือเอเลนในวัยเยาว์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่นอะไรเลย เธอก็เหมือนเด็กสาวทั่วไปที่รักการวิ่ง เล่นสนุกกับเพื่อนๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ อย่าง Banana Ground มหัศจรรย์แห่งความเร็วนี้ไม่ได้มาตั้งแต่กำเนิด มันถูกบ่มเพาะขึ้นมาทีละน้อย จากสภาพแวดล้อมที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหลงใหลในกีฬาของชาวจาเมกาเอง ยายบอกเสมอว่า วิ่งไปให้สุดกำลังนะเอเลน อย่าหยุดจนกว่าจะถึงเส้นชัย เสียงยายของเธอยังคงก้องอยู่ในหู เอเลนจำได้ดีว่า เธอไม่ได้โดดเด่นในโรงเรียน ไม่ใช่เด็กที่เก่งที่สุดในการวิ่ง แต่เธอมีความมุ่งมั่น ความอุตสาหะที่ไม่แพ้ใครเลย เธอวิ่งทุกวัน วิ่งไปโรงเรียน วิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรัง หรือสนามหญ้าในหมู่บ้าน เสียงฝีเท้าเล็กๆ ของเธอกำลังก่อกำเนิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต แต่ใครจะรู้ว่าเด็กสาวผู้เงียบขรึมคนนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นราชินีแห่งลู่วิ่งได้ในวันหนึ่ง เส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ได้โรยด้วย